เอาจบต่อไปมาดูมวยไทยคนที่9สิครับท่านโอ้พระเจ้า ดาบหมอนพุ่มพันม่วงนักชกชาวไทย สำหรับการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นในรายการบายอนทีวีคาราบาวขุนขแมเมื่อวันที่14 ตุลาคมปี 2561 นั่นแหละ ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับการชกในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นละพนมเปญ กัมพูชาบุ้ยเบื้องหน้าเป็นตะยานให้พี่น้องเอ้ย หน้าบ่เป็นตะลักเกิบนางสิเว้ย ฉายาเกาเล่ากับจอมยุทธหวงเกิบมาแล้วแต่ก็มาแล้วสิครับท่านนี่เป็นการชกครั้งที่9นะ กับนักชกชาวไทย โดยเขาหวังจะสร้างสถิติชนะรวด10 คนนะ คนที่9เป็นจังใด ดาบหมอนพุ่มพันม่วงนะครับเนาะเนี่ยท่านผู้ชมก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนี่ยเป็นข่าวใหญ่นะเนี่ย เขาบอกเมื่อไรจะถึงศึกครั้งนี้ เว้ยสาบลาบยุ่นแล้ว เขามาให้กำลังใจแก้วแล้ว เอาช่วงนั้นก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่ top form นะครับของแก้วรุมจองนะเนี่ย อุ้ยเบิ่งได้ล่ะ ขุนศึกพระตะบองแล้วสำหรับฉายา เอาในขณะนี้กัดไหวคู่เอาจักนิดน้อยนะครับเนาะ ไหวบ่โดนดอกมันเถาะ ที่จริงคู่นี้ไหว้ครูนานนะครับนะแต่ก็ตัดออกเป็นบางช่วงอันนั้นเห็นว่าจบแล้ว หลังจากที่การไหว้คู่จบแล้วนะครับกรรมการก็เรียกนักชกทั้งคู่เขามากลางห้านนั่นแล้ว เข้ามากลางห้านทำไมห้ามหัวตำกรันห้ามตีใครห้ามกรันและก็ห้ามโอซัมนิระ เอาหลังจากกรรมการได้บอกกติกาแล้วนะครับเนาะโอ้โห มาแลสิครับดูหน้าของแก้วรุมจอง มีราศีจังนะ นี่ถือว่าเป็นช่วงสุดยอดนะครับค่าตัวเกือบแสนนะครับนะ สำหรับมวยไทยอยู่มุมน้ำเงินนะครับนะ ดาบหมอนพุ่มพันม่วงหรือโชติบางแสน เอาก็จับตาแล่นตัวว่าเป็นยังไง สำหรับคนที่9เขาจะสามารถเอาชนะได้ไหมเอานั่นน่ะเห็นว่าตัวผู้สาว เยอะรึงพะนะ เอา ถ้าชนะดาบหมอนได้นะครับนะ ก็เป็น9คน แล้วก็ อีกคนเดียวเพียงเท่านั้น ก็จะครบ10แต่เราได้เปรียบรูปร่างแน่นอน เอาเราคือตั้งมวยคือบ่คือแต่เนาะดาบหมอนบัดนี้ นักชกจากสุรินทร์เอาถึกทีมคนนะเอิร์ก แก้วเตะขาเอาเนี่ย เอาขึ้นไปทั้งสัน เอายกแรกก็จดจดจ้องจ้องรอจังหวะและโอกาสนะ โอ้ยท่านผู้ชมเนี่ยเยอะจังนะครับนะ เอาแก้วขยับเข้าหาเตะขาดาบหมอน ว่าจังได้ระดาบหมอนนะ ใส่ผ้าประเจียดสีเหลืองคือแท้ นักชกจากสุรินทร์นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงเอานั่นๆเห็นบ้านตัวโอ้โหเผลอว่าไรที่แก้วนะ ไว้ แล่นตีแล้วนั่นเห็นว่าเตะใครอีกแล้ว เฮ้อ เป็นจังได้ดาบหมอนะว่าส่งเห็ดนาลาลาแท้ เอาโอ้ยเอาเริ่มเก็บขานะครับแก้วเห็นอาการนะเดี๋ยวถีบสกัดไว้ เนี่ย ไปย่านขาให้แก้วว่าไรดิ เพราะว่าแก้วเตะขาสร้างหักมาแล้วนะเห็นว่าถือถีบสกัด มอนยันหลักนะครับ ลูกกันลูกเตะขานี่ก็คือมอนยันหลักนะครับเนาะ อันนั้นเตะถือไข่หำ ชิงถีบก่อนนะตรงบริเวณต้นขาเนี่ย ก็สิ เสียหลักกันตัว เอา แก้วว่าตั้งแต่เตะขาอีกแก้ว เอายังไม่ปล่อยของครับเอาเตะขัวมาบาทหนึ่งเอานั่นนะโอ้โห เอาลูกล่อลูกชนเนี่ยเขาดูจะเหนือกว่านะครับแก้วนะ เอาสำหรับแก้วตอนนั้นนะอายุ30นะครับนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ top form นะ เพราะปัจจุบันเนี่ย34 35เนี่ยก็โอ้โห ฝีมือยังไร้เทียมทาน เอาว่าจังไดเห็นตัว เอาแก้วโอ้โหนั่นเห็นบ่ไปยืนจดจดจ้องจ้องไรก็ถีบเขาหู้ดังแล้วเหรอแก้ว ถีบนาแล้วเหรอ เอา เนี่ย เอาหมดยกต่อไปยกที่3แล้วเขาเนาะโอ้โห ตัดยก1ยก2โฮมกันอีเบย งามปานนางเอกหมอลำมูอโลดเลย เอาว่าจากในยกที่3เนาะกับกรรมการให้สัญญาณชกเอายกที่3เราว่ายังไงดาบหมอนจะออกอาวุธหรือเปล่าเนี่ยไปเฮ็ดขายักยักอยู่กับบอสนะเขาแล้วเนาะ ให้เขาตีเขาคาอยู่ตั้ง2ยกเลยไหม เอาว่าจังไดยกนี่เอานั่นเขาเตะสูง เอาดาบหมอนนี่เป็นมวยเข่านะครับ ตีเข่าได้น่ากลัวมันเถอะ เอาเนี่ย เอาแก้วรุมจองก็ตอดนี่ตอดไหนว่าจังไดโอ้ยถึกมัดเขาข้างกระไตพี่น้องเอ้ยเอาพวดเอานั่นนะเอาจักแข้งละ4แข้ง5แข้ง6แข้ง7แข้งพี่น้องเอ้ย8บ่9บ่9บ่10บ่10แข้ง11แข้ง12บ่ เอาเตะไป11ครั้งนะครับเอาสงสัย1-1อะไรงวดหน้า พองวดก้อนพระท่านออก เอาแก้วว่าจังได้ถือเตะดูกสวงว่ามัน บ่เป็นดูกสวงเท่มาและติเอานั่นถือเขาแล้ววันนี้ เอาดาบหมอนกระซากมาตีโอ้โหเอานั่นเจอศอก เอาเขาก็มีศอกนะครับ แก้วนี่ศอกหมัดนี่โอ้โหอันตรายเหลือเกินนะ แล้วก็ลูกเตะขาเนี่ย เอาว่าจังได้ระดับหมอน อันดาบหมอนนี่มันดาบฟันคนเหรออันดาบตำรวจ เอาแก้วขยับเข้าหานะครับเนาะ เอาเมื่อกี้ได้แข้งไปชุดใหญ่เอาโอ้ยน่ะเห็นว่าน่ะสวกมัดนั่นแหละเอาแก้วขยับเข้าหาว่าจะได้วื้อมัดโอ้ยโอ้ยน่ะเห็นว่าศอกเอาแทงเขาวะแทงเขาวะ กรรมการแยกทำเม็ดส เอากรรมการแยกออกมานะครับเนาะให้สัญญาณโชคกันแล้ว เอาแก้วรุมจองนะครับกางเกงแดงเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะ ดาบหมอนพุ่มพันม่วงนะสมัยก่อนนี่ก็โอ้ยพวดไหนว่าโอ้โหพี่น้องเอ้ยเงื่องจังน้อยอยู่ดิบังหันโอ้โห เอาจนขาลอยไม่น้องหันไว้เอาเข้ามาแล้ววันนี้พี่น้อง ไว้ ตีเข้าปันเชอรี่สวานิชพุ่นนะ เอา ว่าจะได้แก้วเตะขาไม่โดนเอาดาบหมอน ดาบหมอนก็เริ่มออกอาวุธหนักๆนะครับโอ้โห ยกนี้ จะแจ้งมาแล้ว แก้วเป็นยังไงแก้วคือส่งอาปากเนี่ยเอานั่นจ้วงในมัดไส้ เอาจ้วงในมัดไส้แลกกับเขา เอาเข่าแลกมัดนะครับนะ โอ้โห เข่าทังไปแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย มันสิดังต่ำบุญ เอาว่าแต่ในแก้วเตะขาเอาก็เริ่มชะงักแล้วแก้วเอาโดนเข้าอีกแล้วเอาหน่นเตะขวาแทงเข่าซ้ายนะครับนะเอาล็อกมาว่าตีเข้าว่าเขาดุกซวงเอานั่นลากถอยหลังนั่นเอาลุดแล้วเฮ้อ เอาล็อกเอวไม่อยู่นี่ก็เสร็จเลยสิเอาแน่เธอตีครั้งดังเอาหมัดเขาก็ยังมีพิษสงนะครับแก้วรุมจวงไว้ประมาทว่าไรแล้วเนาะ ตีงัวตายมา85 ตัวไหมเนาะแก้วไหม เอาขยับของหารอดอย่างไว้แล้วโอกาส เอาเมดยกที่3นะครับเนาะ เอาหลังจากเมดยกที่3เนี่ยก็มาแล่ยกที่4เอาเราก็มาได้ยกที่3นะครับนะมาดูยกที่4สิครับโอ้โหเอาพี่เลี้ยงบอกแท่งแล้ว เอาพี่เลี้ยงว่าเดินแทงเดินแทงแล้วว่างันเห็นว่านั่นเดินแทงแล้วนะ ลองเบิ้งแก้วกับแก้วแก้วสิกลายเป็น joke เมื่อนี่แล้ว ลองเบิ้งที่ลองเบิ้งที่ งัดนาออกแล้วก็แท่งว่าเนี่ย โอ้นะ <laughs> ก้นขีดพัง เอาดาบหมอน ตีเขาวะ นั่น สลับแท่งนะโอ้โหเอานั่นโอ้โหพี่น้องเอ้ยเงื่องเพอเวอร์พี่น้องเอ้ย ว่าเป็น10 ล้อตกตมเอานั่นถึกตีคนนาท้องโอ้เต๋ ภาคผิดภาคถอก เอาแท่งเข้าขนาท้องอีกแล้ว เอาน่ะแก้วจ้วงด้วยมัด แต่มัดไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่นะครับเอาดูท่านผู้ชมก็เริ่มจะ ใจหายใจคว่ำนะครับท่านผู้ชมชาวกัมพูชาเพราะว่าเข่าแรงเหลือเกินเข่าแรงเหลือเกินโอ้ยอ้าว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 วัดทั้งไหนน่ะโอ้ยหันหลังให้แล้วพี่น้องโอ้
เข้ามุมคอยจินรับนะเอาใบ บวนปรำ
เอาภาพชาว่ายังไงโอ้โห ยัดเข้าไปแต่ละดอกพี่น้องโอ้ย
ยัดตีคอยคักไรพนะ
โอ้โหพี่น้อง เอาเตะเข้าดูกซ่วงนี่แต่ละบาทนี่เห็นไหม เข่าแรงจังเลยนะครับมันกระแทกไปแต่ละครั้งนี่โอ้ยหัวสุกหัวซุ่นเอามาแล้วว่าเป็นยังไงตัวมันนี่เอาดาบหมอน ไอ้โอ้โหสวกไปแต่ละบาทพี่น้องโอ้ยพังไปแต่ละบาทเนี่ยเหมือนรถไถตำมาแล้วเอาแท่งเขาโอ้ยเอาไว้บ่ไว้แก้วท้องหัวนะครับนี่เอาเนี่ยเอาถอดหัวแล้วเอาโดนเตะโอ้โหอาวุธแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยมันช่างรุนแรงจังเอา อย่าถอยไหมล่ะดาบหมอน ถอยให้เขาให้ใจตีเอานั่นที่ว่าแท่งเขาแท่งเขาโอ้โห อ้าวนี่รายการคาราบาวแดงเนี่ยก็ต้องตีให้สมศักดิ์ศรีนะครับเอาแท่งเขาโอ้ยเอาไว้ตั้งแต่โอ้ยไม่ไหวนะพี่น้องเอ้ยเอากรรมการนับอีกครั้งหนึ่งโอ้ย
เบบวน ปรำ ปรำมวย ปรำปรี ปรำบอย ปรำบวน ปรำบวน สุขริบร
เอาสู่ใดเนาะครับเนาะโอ้โห ถ้าบ้านเราเนี่ยก็ตับแตกนะก็ต้องเรียกว่าตับแตกนะโดนแต่ละบาทโอ้โห สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วสัพพางกายนะโอ้ เบื้องหน้าแต่เลือตนนะครับเนาะ เอาว่ายังไงคนที่เก้า ดูท่าทางจะริบหรี่แล้วนะครับเนาะเอาคนที่เก้า สำหรับสถิติน็อก10 คนรวดโอ้ยเอาเดินเขาลอยตำหน้าเอิกดังโป่งหลังโอ้ยนั่นเห็นว่าโอ้ยเอาไปฟันศอกเขาง่อนต่อพี่น้องเอาเป็นยังไง เอาเพราะว่ากติกาของขุนขแมนี่ห้ามตีท้ายทอยนะ เอาเนี่ยก็โอ้โหเอราแน แต่รายการนี้เป็นรายการของคาราบาวแดงก็น่าจะเป็นกติกา MuayThai นะครับเนาะ ตีท้ายทอยได้นั่นที่ว่าเอาเห็นว่านั่นนะโอ้ยดังโป้งล่าง โอ้โหอันตรายนะครับลูกนี้เนี่ย
เอาละยักขาคอยคักหลายโอ
โอ้โห เอาก็ต้องถือว่าโดนหนักๆนะครับโดนชุดใหญ่นะเนี่ย ทั้งเข่าเนี่ยต้านเข่าไม่ไหวต้องหันหลังนะครับเนี่ยเอาหันหลังเนี่ยก็โดนศอกเข้าง่อนต่อนะ เอาง่อนต่อนี่ก็แปลว่าท้ายทอยนั่นแหละ เนี่ย ถ้าเป็นกติกากัมพูชาก็ต้องแพ้ฟาว แต่รู้สึกว่ารายการของคาราบาวแดงเนี่ยจะเป็นกติกา MuayThai นะครับ และก็ต้องตัดสินถูกต้องนะครับนะ ตัดสินให้ถูกต้องห้ามโกงนะ สำหรับรายการนี้เนี่ย แต่บางทีเราเห็นสูสีกันเนี่ย ถ้าชกสูสีกันนะส่วนมากจะแพ้ MuayThai สำหรับรายการนี้นะ เอาก็ต้องขอโทษขอโพยเอามาเบิ่งไม่ ขาแน่เนาะคุณ คนบ่ฮู้จักกันจังไปตีกันคักกันแน่ปานนั้นนี่นะ พ่อแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำเลี้ยงมาใหญ่มา บาดมาถือเขาขาซะนั่น เบิ่งในละนาแต่เหลือตนให้พี่น้อง นี่ หันหลังนี่ละตายคักคักกูพะนะเอาโอ้ เอาก็เป็นการพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดไฟหนึ่งของแก้วรุมจองนะครับเนาะเอา ผลปรากฏว่าเอาดาบหมอนพุ่มพันม่วงก็ชนะน็อกแก้วรุมจองในยกที่4ทนตัว ประวิตร อ.พิริยพินโยหรือศักดิ์เมืองแกลงนะครับขึ้นชกกับ ตาพวินนักชกจากเมียนมา การชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 2560 อันนี้ก็คือไฮไลท์ของตาพวินนะครับนะโอ้โหพวนนะโอ้โห เว้ยบังส่งผมนะอีพออีแม่เอ้ย โอ้ เป็นแต่ไปตัดมาเห็ดฝ้อยกวดบันโอ้นั่นเห็นบ่นั่นโขกหัวดังป้องล่างบ่นึงเฮ้ยโอ้โห เนี่ย เอาไม่ธรรมดานะครับนะนี่คือคู่ชกของประวิตรนะ ที่นี่ก็มาแล่ประวิตรศักดิ์เมืองแกลงนะครับเนาะเนี่ย เว้ยเบื้องหน้าว่ามันคนเหนือ นักชกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นแหละ เอาจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับจังหวัดอื่นมากที่สุดนะครับจังหวัดตาก เนี่ยเห็นว่าแล้วให้ไล่เนี่ย เอาติดกับ9จังหวัดนะ และปัจจุบันก็เท่ากับขอนแก่นนะครับนะเพราะว่าขอนแก่นเนี่ยก็เพิ่มมาอีกหนึ่งจังหวัดคือหนองบัวลำพูก็เป็นอีกจังหวัดที่ติดกับขอนแก่นเอานั่นเห็นว่าประวิตรเนี่ยเอาจับตาแล่ให้ไล่ของประวิตรเนี่ย ว้ายตีฝรั่งแล้วโอ้โห เข้าไปข้างดังป้องล่างอีกแล้วพี่น้อง เอา หลังจากที่ดูให้ไล่แล้วกลับมาเบิ่งการชกท่อนตัว พวดนะ เอานักชกเมียนมาเนี่ยก็มีชื่อว่าตาพวินนะครับเนาะสำหรับชื่อจริงก็คือตารดิตาพวิน นะ เป็นนักชกจากเมียนมา แต่ดูแววตาเนี่ยนะถ้าสังเกตแววตาของตาพวินนะครับนะ แววตาจะคล้ายๆกับนักชกไทย อันผู้ใดก็เฮืออัน ยอดเหล็กเพชรอ.ปิติศักดิ์นะ เขาเรียกตามนักสู้วันเถอะพวกนะ เอากางเกงสีน้ำเงินที่เห็นอยู่นี่ก็คือท่านอาจารย์ประวิตร อ.พิริยพินโยนะครับ พวกนะ อันนี้ก็คือการไหว้ครูแบบพม่า
すごく対応できると思うんですよ。
สแมนบ่งามคักเนาะบ่คือมวยไทย
はい。
เต้นพกยกพกเนี่ย เอาหลังจากเสร็จพิธีกรรมการไหว้ครูเอาต่อไปกรรมการก็บอกกติกา
โอ้ยข่อยละเงินหมู่เจ้าแหงอาชีพเดียวกันแท้ๆจังไดมาตีกันเอาจับมือ เห่ามอม เอากรรมการคือดังโน่แท้ <laughs> เอาดูหน้าเนี่ยไม่เหมือนคนญี่ปุ่นนะครับนะ เพราะญี่ปุ่นนี่จะตาจะเป็นปอกๆนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกรรมการจากเมียนมามันเถอะ เอานั่นเห็นว่าเห็นบ่อนตัวประวิตร <laughs> เอาประสบการณ์นี่เหลือเฟือนะครับนะเนี่ยเอานั่นน่ะเตะคานตัว ล่องบางที เนี่ย เอาอาจารย์ประวิตรขยับเข้าหานะครับนะ เอายกหนึ่งยกสองนี่โฮมกันทบนเถาะเนี่ย เอาพวดนะก้านข้อโอ้เฮ้อเฮ้อเสื้อหรือบ้างหันนะเอาเสื้อนะครับเนาะเนี่ย โอ้ยโดนเตะเขาแต้หูเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เก็บมันล่มเอา พวดนะเตะใส่นะล่องเบิ้ง ในชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชียร์นะครับนะเชียร์อาจารย์ประวิตรนะเนี่ย เขาบอกว่าเป็นไอ้คาดเชือกเบอร์หนึ่งของไทยนะอาจารย์ประวิตรเนี่ยพวดนะเห็นว่าเตะขาตุย เอาพวดนะก้านข้ออีกแล้ว <laughs> เอา ว่าจังใดล่ะตาพวิน เอา ดึงขามาเอาพวน <laughs> เอายกแรกนี่ก็เล่นก้านคอก่อนมันเถอะ ดูพม่าจะเกรงๆนะครับนะชกเหมือนเกรงศักดิ์ศรีอาจารย์ประวิตรนะครับนั่นเห็นว่าเนี่ย เอานั่นไว้ลองเบิ้งพวดนะเห็นว่าลบมันเอานั่นน่ะว้ายเอาทั้งผู้บรรยายทั้งกองเชียร์กันกรีดกราดนั่นแหละ นั่นนะที่พอหน้าท้อง เอาตัดซ้ายเข้าลำตัวเอาเตะขวาเข้าหน้าท้องนะครับเนาะ เอาเร็วนะครับอาจารย์ประวิตรไม่ธรรมดาพวดนะเห็นบ่ <laughs> เอา เนี่ย เอาประสบการณ์เหลือเฟือพวดนะเอาทั้งตีกกหูเลยแท่งเขาอ่ะนะเอาท่านผู้ชมอาคนตีกันพะนะ <laughs> เอานั่นเอาตาพระวินขยับเข้าหานะอาจารย์ประวิตรเตะเข้าดุกช่วงนะหัวให้ มันสีดังพวเราเตะบังหันอันเนี้ย เอาดูมีความชำนาญนะครับนะพวดสลับโอ้โห เอาเกือบก้านคอ สลับขาเตะนะเอาดูหลักเหลี่ยมลีลาเนี่ยก็ระดับซือแปนะเอาแล้วตอนนั้นก็อายุมากแล้ววันพอเอานั่นเห็นบ่เห็นบ่น่ะบ่โดนไว้ลองมึงเนี่ยเปิดนาย่างเขาหาเนี่ยอันนี้ขนาดยับเนี่ยยังไม่โดนนะครับนะ ไม่ธรรมดานะ เอานั่น เอาเนี่ยโอ้โห เอาถ้าไม่ติดกันก็เต็มคางอ่ะแหละ เอา ย่อขาถิ่ม ถ้าชกกับอาจารย์ประวิตรนี่พม่าเนี่ยต้องลุยนะเอาลุยแบบซอลินอูเนี่ย เอาธรรมะยืนเล่นเชิงกับไว้ ถือเตะรอเป้าแหละอันเนี้ย เอามาแล่อันนี้ก็ยกที่สองกำลังหมดยกนะครับนะเอา อาจารย์ประวิตรเอานั่นเอาโชว์ลีลาหลบโอ้โห เอากองเชียร์ญี่ปุ่นกับหัวคือห้านแล้วนั่นแท่งเขา แยกแต่มา เอากรรมการแยกออกมานะครับ เอานั่นน่ะโอ้ย ดูทำง่ายๆนะ บางคนไปชกคาดเชือกเนี่ยโอ้โหเนี่ย ไม่กล้าผีผามมันแล้วเอาแต่อาจารย์ประวิตรนี่โชว์เนี่ยโชว์หลบเลยเนี่ย เนี่ยย่างเขาหาเนี่ยเอาแท่งเขานะ <laughs> เอาเป็นการชกที่สวยงามนะครับถูกใจคนญี่ปุ่นเนี่ย นั่นสองเท่าหัวละล้านกันนั่งเบิ้งอยู่ เอาแท่งเขาโอ้โหเข้าลิ้นปรีเอาเตะขานั่นเอา กลายเป็นมวยคนละชั้นเอาน็อกไม่น็อก แต่ยังไม่เห็นหัวของนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับนะเอาหัวโขกนะ บ่เป็นหัวซื่อๆเอานั่นถึงเตะหัวอีกแล้ว เอาพม่าก็ยังไม่โขกนะครับนะ แต่จะโขกอาจารย์ประวิตรนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ต้องลุยจริงๆนะลุยแบบ ไม่ให้ตั้งตัวมันเถอะเอาเนี่ยโขกว่า แยกทำไมมันเอาแต่ก็กันเป็นนะครับเนาะ เอาหัวไปดันคู่ชกไว้ดันหัวคู่ชกนี่ เอาอาจารย์ประวิตรขยับเข้าหาอีกครั้งนึงเอาพวนโอ้โหเอาพี่น้องโอ้ยก้านคอเอาถีบหัวกระท้อง นี่เตะง่ายๆนะผู้ตีเตี้ยมันคือเตะสูงแต่ตอนนี้ เอาโดนต่อยเข้าท้องหนึ่งครั้งนะครับ เอานั่นน่ะเห็นบ่ <laughs> แม่นยังระวังหัน เอาศอกกลับ อันนี้โชว์เอาเป็นที่ถูกอกถูกใจชาวญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย แต่หลบหมัดเร็วเหมือนกันเอา ตาพวินจ้วงด้วยมัดขวาบ่โดน เอาประคัดโอ้ยเข้าคางกระแตเอาใจให้แล้วเอาโอ้ เอานั่น <laughs> เมดยกเอา แลนมาใส่เขาเจอเขาตีสวนดังป้งลังอีกแล้ว แต่ถ้าดูวัยแล้วก็น่าจะรุ่นน้ากับรุ่นหลาน เอาหลังจากที่เมดยกที่สามนะครับเนาะนี่คือยกที่สามนะครับนะตัดมาบนเถาะเนี่ยมาแล่ภาพชาเนี่ยพวดนะโซลอเอานั่น <laughs> เอาถือเขาตีรักเขาข้างกันไป ใจให้แล้วว่างั้น <laughs> เอานักชกพม่าเนี่ยก็มีชื่อเต็มว่าตราดิตาพวิน ต้องบอกไว้ๆกันนะ เพราะว่าสันเบาซาได้เขาจะจับว่าเบาสำเนียงบ่ถือ <laughs> ที่จริงภาษาพม่าเนี่ยก็พูดเป็นอยู่เหมือนกันนะครับนะ เต่าเต้าไวสแลทมินซะบิแล เอาต่อไปก็มาแล่ยกที่สี่นะครับเนาะเนี่ยแม่นหยัง เอาบอกเหลืออีกสองยกนะ เอายกที่สี่ต้นยกว่าจังใดตัวเอาเตะซ้ายทักไทยกับวักแอลเอาพ่วนนะโอ้โหปิวตำแข้ง <laughs> เอาเตะขาสวยจังนะครับเนาะเนี่ย เตะแล้วก็ผลักด้วยนะ เอานั่นน่ะเฮ้ยเอานะครับสวนหมัดมาเนี่ยเว้ย ไงแล้วไปแลนใส่เขา เอาเตะการข้อโอ้ยนั่นนี่ว่าคนหัวลั่น <laughs> เอาว่าจังไดเขาลอยนะครับดูมวยพม่าเนี่ยเหมือน จะชกเหมือนไม่จริงนะเอาศอกกลับ เนี่ย หัวจะชนแต่ไม่ชน <laughs> สำหรับตาพวินนะครับนักชกพม่าคนนี้ คนระดับแชมป์บันเถาะเนี่ย ถ้าเป็นมวยไทยก็มวยเงินแสนนะไม่ใช่มวยกระจอกนะครับ เนี่ย เห็นหน้าเป็นห้อยๆนั่นสั่นครับไว้เอานั่นเห็นบ่ลือสีบทยานแล้ว เอา อันนี้ก็ยกที่สี่รู้สึกว่าจะเพลาๆหรือยังไงเอาเนี่ย เพราะว่าอาจารย์ประวิตรในช่วงนี้นะก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นช่วงบั้นปลายเอานั่นเตะการข้อโอ้โห เอาลองดูเอาโอ้โห เอาทนจังเลยนะครับเนาะเนี่ยโดนเตะก้านคอนี่เฉยแล้วเฮ้ย โอ้ย มวยพม่านี่ทนนะ เอา จับขาได้ว่าจังได เอาพ่วนนะโอ้ย โดดเตะนะครับติดกันนะถ้าไม่ติดกันนี่ก็โอ้ย ดังหักแล้วว่างหัน โอ้อาจารย์ประวิตร เจอมัดเขาคือกันล่ะ เตะเร็วนะอาจารย์ประวิตรนะเชิงสูง เป็นมวยที่เชิงสูงคนหนึ่งมันเถอะ นั่นนะ เอานั่นนะโดดแท่งเข้า แยกทำไม เอากรรมการแยกออกมานะครับนะ วิญญาณง่วหน่อยบ่ค่อยอยู่หรอกคนนี้เอาเตะขาแอร์แล้วเนี่ยลงไป เอาว่ายังไงยกที่ห้านะครับนะ อันนี้ขยับเข้าหา เอาหัว เอาเหมือนหัวจะชน เอาแต่ไม่ชนนะครับเนาะ เอาดูไปก็เหมือนชกโชว์หรือยังไง เอา แต่ก็ชกแรงเหมือนชกจริงนะครับนะแต่หัวนี่ เหมือนจะชนแต่ไม่ชนหลายครั้งนะ เอาเหมือนกับชก safe ไว้วันเถาะ สันเอาหัวไปตำกันกับยันญี่ปุ่นคุยได้นะเว้ย ตัวให้พม่ากับไทยเอาหัวตำกันให้เบิ้งกันไว้นะ <laughs> เอาเมดยกที่ห้า อ้าวนี่ก็นิสัยดีนะครับนี่น่าจะเป็นนักชกรุ่นหลานนะสำหรับตารดิตตาพวิน เอาหลังจากชกครบ5ยกแล้วนะไม่สามารถน็อกกันได้นะเอาตามกติกาของเรดเวย์นะก็ต้องเสมอทอนตัว เนี่ย เอานี่แหละเขาเรียกว่าเป็นล่อเอาเงินเย็นญี่ปุ่น <laughs> เอา ไม่มีบอบช้ำนะ แต่ชาวญี่ปุ่นนี่เขาก็อยากดูอาจารย์ประวิตรชกเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าเป็นคาดเชือกของไทยนะที่เก่งฉกาจคนหนึ่ง แล้วกรรมการก็ชูมือให้เสมอกันนะครับนะ เอาก็น่าจะมีการสูเอียกันเรื่องใช้หัวนะครับเนาะ เพราะสังเกตว่านักชกพม่าคนนี้นะ จะโขกหลายครั้งนะแต่ไม่โขกนะก็ถือว่าเป็นนักชกที่มารยาทดีนะครับนะเห็นบ่คุณเอาท่านผู้ชมชาวญี่ปุ่นก็ตบมือให้สวดสวดผลเห็นบ่ ไว้ เอาก็ต้องขอลำลาท่านผู้ชมโดยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมมันตัว
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ